คุณผู้ชมค่ะดิฉันอยากจะบอกว่าแขกรับเชิญท่านนี้นะคะ กว่าจะได้คิวเธอมาเนี่ยนะคะ ยากฟังเสียงดิฉันค่ะยากมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าทำงานเยอะมากทั้งในวงการบันเทิงและนอกวงการบันเทิง คือไม่รู้ว่าทำอะไรนักหนานะทำเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะอย่าพูดให้เสียเวลาเลยค่ะ คุณจุนาขวัญรายนานนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บุ๋ม
คุณจุ
ค่ะ
คุณทำอะไรนักหนาเนี่ยคือจะเก็บตังค์ไปไหนอ่ะ
<laughs> น้อยกว่าพี่บุ๋มนิดนึง
อื
<laughs> ก็หลักๆแล้วก็ทำพิธีกรเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็คือมีแบรนด์เสื้อผ้าด้วยแล้วก็ทำธุรกิจ
ม
business matching คือเป็น consultant ให้กับนักลงทุนชาวต่างชาติที่มาลงทุนในประเทศไทยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมล่ะเธอไม่ธรรมดาจริงๆนะคะแต่ที่สำคัญที่ฉันนั่งดูตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ยังไงคะ
ผิวเธอนี่เหมือน20ต้นๆดูแลตัวเองยังไงอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไร จริงๆต้องบอกว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะแล้วก็แม้กระทั่งเวลาจะหาผู้ชายยังไม่มีเลยค่ะ
อืม นี่ขอยืนยันว่าณตอนนี้นางก็ยังโสดดังนั้นหนุ่มๆคนไหนนะคะกรุณาเขียนใบสมัคร
อืม <laughs> ติดต่อมาได้ในรายการ
ผ่านดิฉันได้นะคะดิฉันช่วยสแกนก่อน
ค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราบ้างานด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มีผู้ชายเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีกว่าผู้ชายเสียอีกนะคะแล้วก็อย่างเมื่อก่อนต้องบอกก่อนว่าเราอายุยังน้อยเราก็เลยไม่ค่อยดูแลตัวเองปล่อยตัวเองมาเรื่อยๆแล้วก็ปัญหามันก็เริ่มสะสมนะคะอาจจะเป็นพักผ่อนน้อยบ้างนะคะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยนอนประมาณ
<laughs> อืม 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 ค่ะ อืม อืม
2-3 ชั่วโมงจูจะเป็นคนนอนตี 3ตี 4เกือบทุกวันเลยเป็นระยะเวลา10กว่าปีแล้วนะคะแล้วก็อาจจะรับงานเยอะวิ่งหลายๆงานในแต่ละวันเหมือนพี่บุ๋มอย่างเงี้ยค่ะพักผ่อนน้อยนะคะแล้วก็บางวันเรานอนแบบที่ไม่ได้ล้างหน้าเลยก็มี
โอ้โห อืม ค่ะ อุ้ย
เนี่ยค่ะหน้าหนาๆแบบนี้ก็นอนไปเลยเพราะฉะนั้นปัญหามันก็เริ่มสะสม
อ่า
รวมถึงอายุของเราใกล้เลข4ละใช่ไหมคะก็เริ่มมีเรื่องของริ้วรอย
อ่า อืม
ตามมาใช่ไหมคะรูขุมขนเนี่ยก็จะกว้างเนื่องจากว่าเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็จุเล่นกีฬา
ค่ะ
outdoor ก็เยอะพวกกีฬาทางน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเจ็ตสกีดำน้ำว่ายน้ำแล้วก็บางครั้งเราถ่ายรายการ
อื ม โอ้โห
outdoor ด้วย
กีฬาทำลายผิวทั้งนั้นเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ทำลายผิวเต็มๆเลย
นี่เลยค่ะก็คือที่มาของฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำรอยหมองคล้ำต่างๆค่ะ
อ๋อแต่เท่าที่ดูนี่ไม่เห็นจะมีเลยอะค่ะดังนั้นดูแลตัวเองยังไง
อันนั้นมันเมื่อก่อน
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เราก็พยายามที่จะแก้ปัญหามาเรื่อยๆจูก็ลองมาหมดละทุกอย่าง
คือลองวิธีอื่นมาก็เยอะ
เขาว่าครีมอะไรดีครีมอะไรแพงลองมาหมดแล้วแต่มันไม่ work สำหรับจูเพราะเราเองก็เป็นคนที่แพ้ง่ายด้วยหรือแม้กระทั่งไปทรีทเมนต์ตามสปาต่างๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ผลแล้วก็
อืม อืม ค่ะ อืมอืมอืม มันแพงเหมือนกันนะ
ถูกต้องแล้วมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าปัญหาหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แม้กระทั่ง
ค่ะ
makeup บางครั้งมันก็เอาไม่อยู่
อื
นะคะคน
ม
รอบข้างก็เริ่มทักเพื่อนๆนะคะบอกเฮ้ยทำไมช่วงนี้โทรมจังเลยเราก็เลยหันมาดูตัวเองในจอทีวี
อืม ค่ะ
คือมันโทรมทะลุจอเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้กล้องมัน
ขนาดนั้น
HD ด้วยนะคะคุณน้อง
ถูกต้องเห็นไปถึงรูขุมขนเลยช่างแต่งหน้าก็บอกว่าเนี่ยไปทำอะไรมาทำไมแบบรูขุมขนกว้างจังแล้วก็บอกเออเรานอนไม่พออย่างเงี้ยค่ะแล้วบางครั้งเนี่ยแต่งหน้ามันก็ตกร่องหรือว่าแต่งหน้ามันก็ไม่ติดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องเริ่มหาตัวช่วยละ
เออ อืม ค่ะ อืม แล้ว คำว่าตัวช่วยที่หนูเจอเนี่ยคือมาจากไหนอะไรยังไงคะ
ก็คือโชคดีมากไปเจอพี่นุ่นแล้วเขาก็แนะนำที่โชน่าเนี่ยค่ะพี่นุ่นเนี่ยอายุเกือบ50แล้วถ้าดูจากรูปเนี่ยจะคิดว่ายังไม่ถึง แล้วพอมาเจอตัวจริงบอกพี่นุ่นจะ 50 แล้วเหรอคะคือพี่นุ่นเขาก็ใช้ด้วยแล้วเขาก็เห็นผลได้จริงเมื่อก่อนเขาก็จะมีปัญหาเรื่องผิวเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่อยากจะมาแนะนำวันนี้เราเข้าตัว
เหรอ ค่ะ อืม
Product ของเราเลยนะคะ
คือนั่นน่ะสิถึงจะถามว่าทำไมเขาถึงทำให้จุได้เห็นความแตกต่างของผิวตัวเองได้มากขนาดนี้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะตัวนี้ก็คือเป็นเซรั่มสกัดจากสาหร่ายซีเคลป์นะคะซึ่งก็มีการสกัดมานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูได้ไหมคะว่า
ค่ะ อืม
มันสามารถที่จะซึมลึกเข้าสู่ผิวยังไงบ้างใช้ประมาณ 1-2 หยดนะคะพี่บุ๋ม
อ่ะ
แล้วเราก็ทานะคะอย่างนี้ มันจะซึมเข้าสู่ผิวได้ ลึกแล้วก็เร็วมากแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้นะคะ โอเคเดี๋ยวจูจะทดสอบให้ดู เราจะฉีดน้ำนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะฉีดน้ำเหมือนกันฝั่งนี้ไม่ได้ทาเซรั่มค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวใช้พี่ปุ๋มดูนะคะว่า
อืม
มันเก็บกักน้ำได้ดีแค่ไหนด้านขวาคือด้านที่ไม่ได้ทาเซรั่มมันไหลแล้วใช่ไหมคะน้ำเริ่มไหลแต่ด้านนี้น้ำไม่ไหลเลย
อืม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  เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละค่ะคือมันจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวของเรานะคะฟื้นฟูผลัดเซลล์ผิวเก่าเผย เซลล์ผิวใหม่ก็มันสามารถที่จะเติมเต็มผิวแล้วก็ริ้วรอยต่างๆรูขุมขนก็จะกระชับขึ้นด้วยนะคะผิวของเราก็จะดูเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะชุ่มชื่นแล้วก็อิ่มน้ำด้วยค่ะ
อ๋อ ก็เท่าที่ดูเนี่ยนะคะคือกลิ่นหอมอ่อนๆหอมอ่อนๆนะคะแบบเหมือนไม่ได้ใส่น้ำหอมอะไรเลยในนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะไม่มีน้ำ
ไม่ใส่น้ำหอมแน่นอนค่ะ
อ๋อดีจังเลยเพราะว่าพี่เป็นคนที่แพ้น้ำหอมมากนะคะเนี่ยคือกลิ่นหอมอ่อนๆแบบธรรมชาติมากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่เคยแพ้นะคะหรือว่าติดสเตียรอยด์เมื่อก่อนจูก็เคยติดสเตียรอยด์สามารถที่จะใช้ได้นะคะนี่เรามี
อืม ค่ะ
ภาพของน้องคนหนึ่งเหมือนกันนะคะคุณจ๋าอันนี้เขาก็เคยติดสเตียรอยด์เขาใช้แล้วตอนนี้ผิวหน้าดีขึ้นมากเพราะฉะนั้นอยากจะให้ลองใช้ดู
ค่ะ อ๋อนะคะรวมถึงผู้ใช้ท่านอื่นๆก็มีอีกเยอะแยะมากมายที่ผ่านประสบการณ์นะคะการใช้ตัวนี้มาแล้วนะคะแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะทีนี้วันนี้จูก็มาพร้อมกับสิทธิพิเศษดีๆนะคะสำหรับเซรั่มวันนี้เรา
ค่ะ อืม
นี่นะคะ2ขวดนี้นะคะราคาเกือบ 4,000 นะคะแต่ว่ามาในรายการนี้เราลดพิเศษนะคะจ่ายเพียง
ค่ะ
2,890 บาทเท่านั้นนะคะ
คือหมายถึงว่า2ขวดแบบนี้นะคะ
ค่ะ ราคาเกือบ 4,000
อืม
แต่ว่าเราขายแค่ 2,890 แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะวันนี้เรามีตัวใหม่นะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะตัวมาสนะคะซึ่งตัวมาสตัวนี้ใช้แล้วจูใช้กับตัวเลยนะชอบมากวันรุ่งขึ้นเห็นผลเลยนะคะมันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะความกระจ่างใสเปล่งปลั่งปรับสีผิวของเราให้สม่ำเสมอนะคะแล้วก็ลดรอยฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำ
ค่ะ อืมใช้ยังไงคะคือใช้
เดี๋ยวลองเลยนะคะพี่บุ๋มใช้แค่หยดหนึ่งก็พอค่ะ
อ่ะ แล้วก็มาร์คทั่วหน้าอ๋อมันจะเป็นครีมข้นๆแบบนี
มาที่ทั่วหน้า มาเสร็จแล้วก็นอนได้เลยพี่บุ๋มลองคว่ำมืออย่างนี้นะคะ
้ อย่างนี้อ่ะ
เห็นไหมคะมันไม่ไหลย้อยเลยถ้าเป็นครีมตัวอื่นเนี่ยค่ะมันจะแบบไหลออกมาอันนี้มันเข้มข้นมากค่ะ
อ๋อเออเนาะ
อันนี้ก็ทำมาจากดอกปาซิก้านั่นเองนะคะซึ่งปกติราคา
มันในนี้เขาใส่อะไรไว้บ้างอะคะ ค่ะ
6,490 บาทนะคะ วันนี้เราไม่ขาย
อืม
เพราะว่าเราจะแถมค่ะพี่บุ๋มคะสำหรับ
ฮะ
29 สายแรกนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 1577 นะคะ เราก็คือนี่เลยนะคะ
แบบนี้2ขวด
แบบนี้ 2 ขวดเซรั่ม2 ขวดนะคะบวกกับมาสก์อีก
อย่างนี้นะคะ
1 กระปุกนะคะ ปกติราคาเต็มนะคะ 6,470 บาทค่ะ ถ้าเกิดโทรมาตอนนี้ที่เบอร์ 1577 นะคะ 29 สายแรกนะคะ คุณจ่ายเพียง 2,890 บาทเท่านั้น ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ สิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้ในรายการนี้เท่านั้นนะคะ
โอ้ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะเพราะว่า ได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ 2ขวดกับอีก1กระปุกใหญ่แบบนี้ไปเลย
ค่ะ ลดเกือบ 4,000 บาทไง
โอ้โห
แล้วอยากจะแนะนำให้ใช้ 2 ตัวนี้คือของจูเนี่ยจบที่
ค่ะ
2 ตัวนี้เท่านั้น เพราะเห็นผลจริงๆ แล้วสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะคะ ปัญหาในเรื่องของริ้วรอย รอยหิวย่น ความหมองคล้ำฝ้า
อืม
จุดด่างดำเนี่ยนะคะ
อืมอืม
หายหมดเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้จูไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเลยก็คือใช้แค่
อืม
2 ตัวนี้ ส่วนตัวมาสเนี่ยใช้อาทิตย์ละ
ค่ะ
2-3 ครั้ง
อ๋อพอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว แล้วก็เซรั่มเนี่ยใช้ทุกวันเช้าเย็น
อ๋อได้เลย
วันละ 1-2 หยดแค่นั้นเองค่ะ
แค่นั้นเองนะคะก็
ครบใน 2 ตัวนี้ไม่ต้องใช้อย่างอื่นอีกแล้วค่ะ ก็สวยได้อย่างนี้
นะคะดังนั้นย้ำเบอร์โทรศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับสิทธิพิเศษนี้คุณผู้ชมสามารถโทรไปได้ที่ไหนคะ
1577 นะคะ ราคาเพียง 2,890 บาทนะคะ คุณได้เซรั่ม 2 ขวด แล้วก็มาสอีก 1 กระปุกค่ะ ซึ่งปกติราคาเต็ม 6,490 บาทค่ะ
นะคะรีบโทรไปโดยด่วนนะคะเพราะจำกัดจำนวนสายด้วยใช่ไหม
29 สายแรกเท่านั้น
ให้29สายเองอะคุณน้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังมาใหม่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจัดให้พิเศษเลยค่ะ
เอ อ นะคะ
1577 รีบโทรมาเลยนะคะ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณจุนาขวัญนะคะที่วันนี้มามอบสิทธิพิเศษนะคะแล้วก็มาแนะนำนะคะสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะพี่บุ๋มค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการ GoodLife ชีวิตดีดี by ปนัดดานะคะทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะวันนี้ดิฉันและน้องจุนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ